ครับหลังจากที่ลุงน้อยแกะเมล็ดถั่วลิสงแล้วนะครับเรามาดูว่า ลุงน้อยแกจะ ปลูกยังไงนะครับ เป็นถั่วลิสงพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์ลายเสือนะครับ มาดูกันครับ ครับตอนนี้กิจกรรมที่สวนอยู่ดินกินดีนะครับ ช่วงนี้ก็ลงปลูกถั่วลิสงนะครับ เม็ดโตๆเลยนะครับไว้สำหรับเด็กมาถอนกรุ๊ปแรกน่าจะไม่ได้ถอนนะครับกรุ๊ปแรกน่าจะได้ปลูกนะครับ <laughs> ถอนไม่ทัน <laughs> ก่อนที่เราจะปลูกนะครับเราต้องมาแกะ นะครับแกะเอาเม็ดเอาเปลือกออกนะครับ ซึ่งเปลือกของมันก็มีประโยชน์นะครับไปทำเป็น ปุ๋ยต่อได้นะครับ ช่วงนี้เรามีมืออาชีพนะครับเด็กๆมาศึกษาได้กลับไปปลูกที่บ้านได้นะครับ <laughs> อันนี้ระดับปรมาจารย์เลยนะครับ เรื่องผักเรื่อง
ด็อกเตอร์น้อยนะครับด็อกเตอร์ชีวภาพด็อกเตอร์การเกษตร
นะครับ อันดับแรกมีถั่วลิสงนะครับมีมันญี่ปุ่นเรียบร้อย เจอกันเด็กๆ ครับหลังจาก แยกเมล็ดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปลูกนะครับ ลงไปเป็นหลุมนะครับ เราก็ใส่เม็ดถั่วลงไป กี่เม็ดลุงน้อย
3 เมล็ด
หลุมหนึ่ง3 เมล็ดเลยนะครับ
ถ้ามันเม็ดเล็กก็ใส่ไป4
ถ้าเม็ดเล็กก็4ทำไมถึงใส่เยอะขนาดนั้นน่ะ เผื่อไม่งอกหรือว่า
เผื่อ
เผื่อนะครับ
เผื่อเมล็ดนมไม่งอก
ไม่งอกด้วยเวลามันขึ้นกอยได้สวย
นี่นะครับ
หลุมหนึ่งเราจะใส่ 3-4 เม็ดนะครับ ลุงน้อยบอกว่าถ้าอยากให้ดีนี่แกะไว้ข้ามคืนนะครับ มันจะงอกอัตรางอกจะดีนะครับ ครับหลังจอดที่หยอดเมล็ดแล้วเราก็จะท้ายเท้านะครับ กบหลุมไปนะครับ ใช้เท้าครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย นี่คือ แปลงที่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงปลูกถั่วลิสง ครับก็ฝากติดตามทางเพจอยู่ดินกินดีนะครับหรือทาง Facebook หมอหมีครับ หรือทางช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ ขอบคุณครับ